หลังคานะครับทำด้วยไผ่หญ้านะครับ แล้วก็จะเอาเป็นผ้าไวนิลนะครับ รองด้วยครับผม ส่วนผนังจะใช้เป็นผ้าเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็กุฏิอีกหนึ่งหลังนะครับ หลังคาก็เป็นไผ่หญ้าเหมือนกันนะครับ ก็ตั้งอยู่บนก้อนหินเหมือนกันนะ ลักษณะการสร้างเหมือนกันครับ โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนซอกหินเข้าไปครับ โอ้ ตรงนี้มีภาพแกะสลักนะครับ แสงก็ตกลงตรงนี้พอดีนะครับผม สวยมากนะ เหมือนเป็นศาลานะครับผม เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ โอ้ สวยมากหลังคานะครับ สร้างจาก ไผ่หญ้านะครับ ผนังด้านข้างก็ จะเป็นไม้ไผ่สานนะครับผม สวัสดีครับ ผม aun คนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปชมนะครับผมสำนักสงฆ์นะที่อยู่กลางป่านะครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา น่าจะเย็นๆแล้วนะครับผม ก็เส้นทางการเดินทางนะครับจะผมจะเดินตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ เหมือนมีลำธารนะครับผม แต่ น้ำมีนิดเดียวนะครับ น้ำแห้งไปหมดนะครับผม ทางเดินนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางเดินเล็กๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมสกลนครนะครับ บ้านผมหนาวแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ปาไปสิบห้าองศานะครับผม ปากก็แตกครับผม <laughs> ลมก็จะพัด แรงสักหน่อยนะครับ ถ้าเสียงลมดังก็ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินมาเจอเป็นท่อประปานะครับ น่าจะถูกทางนะครับ ทำไมทางรกๆนะโซนนี้ เหมือนจะลงเขานะครับ โอ้ น่าจะมาถึงแล้วครับ โอ้ โอ้โห อยู่ในป่าลึกเลยนะครับ ตรงนี้มีเป็นห้องน้ำนะครับ โอ้โห ตรงนี้มีกุฏิพระนะครับอยู่หนึ่งหลังนะครับ นมัสการครับ ไม่มีพระอยู่นะครับจุดนี้ หลังคานะครับทำด้วยไผ่หญ้านะครับ แล้วก็ จะเอาเป็นผ้าไวนิลนะครับ รองด้วยครับผม ส่วนผนังจะใช้เป็นผ้าเหลืองนะครับ กุฏิหลังนี้สวยมากๆนะครับ ตั้งอยู่บนก้อนหินนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะ เราจะเห็น นะครับเป็นคล้ายๆเป็นลำธารลงมาเนาะแต่ตอนนี้น้ำแห้งนะครับ ถ้าเกิด ช่วงฤดูฝนนะ ผมคิดว่า น่าจะมีน้ำไหล แรงน่าจะเป็นที่ที่สวยมากนะครับจุดนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับมีเป็นถังน้ำนะครับ ถังน้ำนี้ก็เก่ามากนะครับ แต่มีน้ำเต็มเลยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำเนาะ จุดนี้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นทางเดินจงกรมของพระท่านนะครับ กุฏิหลังนี้นะครับจะมีเสาอยู่หกต้นนะครับ ผมก็จะใช้เป็น ถังนะครับรองด้านล่างน่าจะเพื่อไม่ให้ปลวกมดขึ้นนะครับ บรรยากาศร่มเย็นมากๆเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็มีกุฏิอีกหนึ่งหลังนะครับ มีถังน้ำด้วยนะครับผม อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับ บูทำจากไม้ไผ่นะครับ บริเวณนี้สะอาดสะอ้านมากครับ ตรงนี้ก็กุฏิอีกหนึ่งหลังนะครับ หลังคาก็เป็นไผ่หญ้าเหมือนกันนะครับ นมัสการครับ จุดนี้ไม่มีพระอยู่ครับ โอ้หลังนี้ท่านน่าจะใช้เป็น อ่าหลังที่เก็บไฟโซลาร์เซลล์ครับผม เพราะว่าจะเห็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งนู้นเห็นไหมครับ แผงใหญ่เลยนะครับ กุฏินะครับ ก็ตั้งอยู่บนก้อนหินเหมือนกันนะ ลักษณะการสร้างเหมือนกันครับ อ่า เขาจะใส่เป็นถังเนาะ รองไว้นะครับ ไม่ให้มดหรือปลวกขึ้นนะ นี่ตรงนี้เป็นหน้าผาลงไปเลยครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ นี่ดอกไม้กำลังออกนะครับ สวยมาก จุดนี้เหมือนเป็นสะพานนะครับ โอ้ นี่ เหมือนเป็นทางเดินนะครับ โอ้ น่าจะเป็นทางอีก จุดหนึ่งหรือเปล่านะครับ เห็นไหมเหมือนเป็นสะพานไปนะ น่าจะใช้ข้ามนะครับลำธารจุดนี้นะ แต่ตอนนี้นะครับน้ำแห้งนะ นี่ครับ โอ้โห จุดนี้ก็สวยมากนะครับ นี่ ตัวนี้ยังมีน้ำอยู่นิดนึงครับ แต่น้ำไม่ไหลแล้วนะ คือเส้นทางนี้ไม่รู้ทางเดินไปไหนนะครับ เหมือนแบบออกนอกเส้นทางไปน่าจะเป็นทาง เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมเดินกลับ ไปก่อนนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูฝั่งด้านนู้นนะครับ หินนะครับสวยมากเลยเนาะ นี่ครับเป็นก้อน ก็ผมได้ยินเสียงพระท่านกวาดใบไม้นะเดี๋ยวผมจะเดินไปขออนุญาตท่านก่อนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม ก็หลังจากที่ขออนุญาตพระอาจารย์ท่านนะครับ ท่านบอกว่าถ่ายได้เลยนะครับผม คือตามจริงนะครับ เราจะขับมอเตอร์ไซค์ <laughs> ขับรถขึ้นมาได้ฝั่งนี้นะครับ นี่จะผ่านป่ายางของชาวบ้านนะครับ แต่ผม ไปอ้อมขึ้นด้านหลังครับ เลยไม่มีทางมาเลยได้เดินขึ้นมานะครับผม ก็บริเวณนี้สะอาดมากนะครับ แล้วก็จะมีศาลาหลายหลังเลยครับ แต่ละหลังนะครับจะสร้างด้วยไผ่หญ้านะครับ แล้วก็จะมี ผ้าไวนิลนะครับ มาปิดไว้นะครับผม จุดนี้พระอาจารย์ท่านอยู่องค์เดียวนะครับ คือปกติก็นะครับจะมีพระท่านธุดงค์มาจำพรรษานะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับผมแต่ปีนี้ท่านบอกว่าท่านอยู่องค์เดียวนะครับ นะปีก่อนอยู่สามองค์อย่างนี้นะครับผม ไปนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับผม พระอาจารย์ท่านบอกว่านะครับ อยู่ฝั่งด้านนี้นะจะมี ถ้ำนะครับผมถ้ำซันนะสถานที่นี้ชื่อว่าสำนักสงฆ์ ห้วยซันนะครับผม โอ้ตรงนี้เป็นเหมือนซอกหินเข้าไปครับ โอ้ ตรงนี้มีภาพแกะสลักนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่อ่ามีชื่อด้วยนะครับผม แต่เห็นไม่ชัดครับผม อันนี้น่าจะเป็นขึ้นขึ้นต้นด้วยแม่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ขึ้นต้นด้วยพ่อพันธุ์นะครับผม น่าจะ เป็นผู้ที่มาปฏิบัติธรรมคนแรกหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ นี่ครับถ้าใครมีข้อมูลทางฝั่งนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม จุดนี้นะครับสวยมากนะครับ คือตรงนี้จะมีต้น หมากกระบกใหญ่ครับ ขึ้นตรงข้างหินนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเพิงหินมานะครับ ก็ชาวบ้านพากันเรียกว่าถ้ำชันนะครับ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ โอ้โห เป็นเพิงหินสวยมากหินเหมือนจะ หล่นทับลงมาแต่ก็ไม่หล่นเนาะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ จุดนี้จะเป็นทางเดินจงกรมนะครับผมของพระอาจารย์ท่านนะ โอ้โห ตรงนี้เป็นกุฏิท่านนะครับผม นะครับก็เป็นกุฏิไม้นะ เสาปูนนะครับ เมื่อก่อนนะนะครับ อาจะมีกุฏิตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็น เป็นไม้เล็กหลังเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้เป็นผ้าเหลืองเนาะทำเป็นผนังนะครับ ตอนนี้นะ ได้รื้อออกไปแล้วนะครับ ผมก็ นะครับได้สร้างเป็นหลังนะครับ หลังนี้แทนนะ สวยมากนะครับ ผมลืมดูตรงทางเข้านะครับ เหมือนเป็นเสาเลยครับผม นะครับ นี่ก็เป็นเสานะครับผม แล้วก็เป็นเสาเหมือนเป็นประตูเนาะ ให้ทางที่เราเดินเข้ามานะครับ โอ้โห แสงก็ตกลงตรงนี้พอดีนะครับผม สวยมากนะ สวยมากนะครับ โอ้โห นะครับ ตรงนี้เป็นด้านบนนะครับของ ถ้ำที่ผมลงไปเมื่อกี้นะครับเห็นไหมโอ้หินแบบมันยื่นตรงแบบนี้เลยครับ นี่ สวยมากนะครับ พระอาทิตย์ก็ตกตรงนี้พอดีเลยนะครับ ด้านบนเป็นลานหินนะครับผม จุดนี้นะครับที่ผมพาเดินมาเนาะนะครับพระอาจารย์ท่านบอกว่าอยู่ฝั่งนี้นะครับผม คือหินบริเวณนี้สวยมากนะครับ นะครับเห็นไหมเป็นก้อนแบบนี้เต็มเลยครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือน เอ่อยังไงดีเป็นหินขึ้นมานะครับ เหมือนเจดีย์นะครับผม ด้านบนมีพระพุทธรูปนะครับ อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ สวยมากครับ <laughs> แบบเหมือนเจดีย์เลยนะครับผม ฝั่งด้านนี้นะครับ เหมือนเป็นศาลานะครับผม เดี๋ยวขอไหว้พระก่อนนะครับ โอ้ จุดนี้มีพระพุทธรูปอยู่นะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็น เฮ้ย เป็นช่องเขานะครับ เป็นช่อง เหมือนเป็นช่องอะไรสักอย่างนะครับด้านในนะ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับผม หินมันก็นูนๆขึ้นมาเนาะ โอ้โห กุฏิหลังนี้นะครับ สวยมากครับ นี่ครับโอ้โห ก็คือสร้างนะครับอยู่เนี่ยริมหน้าผาแบบนี้เลยครับ สวยมากหลังคานะครับ สร้างจากไผ่หญ้านะครับ ผนังด้านข้างก็จะเป็นไม้ไผ่สานนะครับผม โอ้โห สวย <laughs> เนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหาทางอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับผมโอ้โหตรงนี้เห็นแค่ด้านบนหลังคานะครับ ทางลงน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ โอ้โห โอ้ตัวนี้ไม่สามารถลงได้ครับ โอ้ทางลงอยู่จุดนี้ครับผม โอ้ก็หลังนี้นะครับ โดนปลวกกินครับ ก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ โอ้เป็นหลังนะครับที่สวยอีกหลังหนึ่งเลยนะฝั่งนี้น่าจะใช้เป็นผ้าไวนิลนะครับ คิดว่าน่าจะนานหลายปีมากๆนะครับ ผ้าไวนิลก็เปื่อยไปหมดแล้วครับ นี่นี่เป็นไม้ไผ่นะครับนำมาสานกันนะ บ้านผมเรียกว่าฝากระตาดนะครับ โอ้นี่ครับ ก็จะมีทั้งหมดหกเสานะครับผมไม่ขออ่าผมไม่ขอเข้าไปด้านในนะครับ จะถ่ายให้ชมแค่รอบนอกนะครับ คือนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ จะเป็นที่พักสงฆ์นะครับผมพูดผิดในตอนแรกนะครับ ที่ว่าเป็นสำนักสงฆ์เนาะต้องขออภัยนะครับผม ที่พักสงฆ์ห้วยซันนะครับ ก็ที่พักสงฆ์แห่งนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับผม ผมว่าบรรยากาศดีมากนะครับ สวยงามนะครับ ร่มรื่นมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีกุฏิครับหลายหลังนะ ที่ยังไม่มีพระท่านอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเวลาตอนเย็นแล้วครับ พระอาทิตย์ก็ จะตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเดิน ออกไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เนาะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าชอบไหมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ เดินกลับทางเดิมครับผม เริ่มมืดแล้วครับตอนนี้